อากาศร้อนมากนะครับทุกคน จะมาทอดแห เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศคลองชลประทานน้ำลดนะครับ มีปลาตายด้วย สงสัยมันร้อน
มีตัวเปล่าไม่รู้ ตายห่าหมดเลย
ทอดไปแล้วหนึ่งโคม
เนี่ย โอ้โห เสียดาย
นี่ทุกคน
ทำปลาร้าได้เปล่าวะนะ
ปลาตายนะครับนี่ แดดร้อนน้ำร้อนนะครับ ปลาทนไม่ไหวนะครับ โอ้โห ปลากดไซส์ใหญ่งั้นเลยนะลงเนี่ย นี่นะครับนี่ปลากด โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่ๆ นะครับทุกคน ปลากดเยอะเลย นี่นะครับ โอ้โห ทอดไปสองโคมแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า หรือว่าตายหมดไปแล้วก็ไม่รู้
ตายหมดแล้วปลา
อื้อหือ โคมนี้ยังบาน
นี่ตัวว่าตะเพียน ได้ตะเพียนหนึ่งตัวแล้ววะ
ตะเพียนหนึ่งตัว แถมเนี่ยหอยบ้างเนี่ย เหยียบ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ตะเพียนใหญ่ พอมีไซส์หน่อยตะเพียนตัวนี้
ไอ้นั่น เสียดายปลา ได้ไหม ได้ไหม
โอ้โห นี่นะครับ ตะเพียนใหญ่นะครับ ดู ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ
เหลือแต่ตัว
นี่นะครับ ตะเพียนใหญ่ นี่ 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 นี่
มีตัวย่อมหน่อยครับ
ตัวย่อมนี่ได้นะครับ
ตัวย่อมหน่อย ตายเน่าทั้งหมดปลากดอะ
เดี๋ยวนี้จะลอง เดี๋ยวจะลองทอดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทอด ได้อีกแล้วนะครับ
อีกแล้วนะครับ หมดหรือยัง งมหมดยัง ตัวมันเล็ก
เดี๋ยวจะลองทอดแหกันนะทุกคน ไม่เคยทอดวันนี้จะลองทอดครั้งแรกนะครับ ดูดิว่าจะบานไหมนะครับ ถ้าบานถือว่าใช้ได้นะ
ข้างหลังน่ะ
โอ้ย
จับให้ทับ ถอดมาอย่างนี้เลย นี่
พอได้นะทุกคนพอได้พอได้ แต่ยังไม่บาน
เท่ากระด้งหน่อย <laughs> จับให้เท่าเท่ากัน
โอ้ได้ตัวด้วยนะครับ แต่ได้ปลาน้อย
ลองทอดใหม่
ลองทอดใหม่
ปรากฏตายหมดเลย
นรงค์ก็ทอดบานนะทุกคนแต่เราทอดไม่บานเขาบอกก็แบ่งให้เท่าๆกันนะครับเดี๋ยวจะลองใหม่
จับไปเท่าเท่ากัน
สามส่วนนะครับ แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน
เหวี่ยงไปเลย
เนี่ย จะลองเหวี่ยงนะครับลองเหวี่ยงดูว่าบานไหม
บานก็เก่าหน่อยนะ
ใช้ได้นะทุกคน อันนี้ไม่มีตัวไม่เป็นไรฮะลองเหวี่ยงก่อนลองเหวี่ยง นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เท่านี้แล้ว
ยาอะไรลำตะบานให้เลย ลอดแผลลอดแผลลอดแผล น้อยลอดแผลไปแล้ว
เสียดายนะทุกคน มาช้าไปนิดหนึ่งถ้ามาเมื่อวานนะมาไวนะ คือเราน่าจะได้ปลากดหลายตัวเลย เท่าที่สังเกตโอ้โหปลาลอยตายเพียบเลยนะครับทุกคน
น้ำมันร้อน
น้ำร้อนจัด
ดูตรงนี้สิ เนาะเหมือนทางนี้อ่ะ
ไม่ไหวร้อนนะครับเก็บกลับแล้ว เก็บกันแล้วนะครับทุกคน ไม่ไหวร้อน
ดูน้ำก็ยังร้อนน้ำขวดน้ำ
ครับ นี่ ก็ได้หลายอยู่นะ
2 โลน่าจะได้อยู่
นี่ ได้ทั้งตะเพียนทั้งเต่านะครับปลาช่อนก็ได้นะครับ หนักอึ๋งนะครับ ผมว่าเกิน2 โลนะนรงค์
มันตะข้องมันสวยอะ เนื้อมันจะได้มั้ง2 โล เอาขึ้น
อากาศร้อน
ขึ้นแล้วครับ
ไปแล้วนะครับวันนี้ณรงค์พามาทอดแหสุดยอดครับ ได้อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแฮ่ นี่นะครับที่ไปทอดแหมา ได้มาก็เยอะพอสมควรนะครับตัวใหญ่ๆก็มี ปลาช่อน แล้วก็ทิ้งก็มีนะครับ